ทางสำนักงานศิลปวัฒนธรรมก็ร่วมสมัยนะคะมีการขับเคลื่อนงานปี 2567 รองรับนโยบาย 11 อุตสาหกรรม Soft power สร้างเศรษฐกิจชาตินะคะ พร้อมเปิดหลักสูตรหายากตามความต้องการตลาดด้วย
ค่ะ
นายประสบเรียงเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ท่านก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าการขับเคลื่อนงานในปี 2567 ปีหน้านะคะจะเป็นการส่งเสริมนโยบาย
อืม
Soft power โดยค้นหาอัตลักษณ์ใหม่ ภายใต้แนวคิดศิลปะร่วมสมัย เสริมเศรษฐกิจสร้างสังคมไทยก้าวไกลสู่สากลอย่างยั่งยืน โดยปรับภาพลักษณ์การทำงานใหม่ให้ทันสมัย สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ขับเคลื่อน 11 อุตสาหกรรม Soft power ค่ะ ยกระดับทักษะของคนไทย ตั้งเป้าหมายเป็นองค์กรต้นแบบระดับชาติและนานาชาติ นำศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยสร้างสรรค์สังคม และเศรษฐกิจกำหนดพื้นที่เป้าหมาย ได้แก่ เมืองศิลปะ เมืองมรดกโลก เมืองสร้างสรรค์ยูเนสโก เมืองที่มีความพร้อม และเมืองที่มีศักยภาพ 6 ภูมิภาค รวมถึงเป้าหมายเมืองเป้าหมายพิเศษของรัฐบาลอย่างเช่น ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นะคะ ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้เป็นต้นค่ะ แบ่งการทำงานเป็น 4 ยุทธศาสตร์หลักนะคะ โดยส่งเสริมการสร้างสรรค์ศิลปะร่วมสมัย 7 สาขา การพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการศิลปะร่วมสมัย 1 จังหวัด 1 ผู้ประกอบการศิลปะ พัฒนาศักยภาพพื้นที่สร้างสรรค์ ทางศิลปะร่วมสมัย 1 อำเภอ 1 อาร์ตสเปซพัฒนาศักยภาพศิลปินร่วมสมัย 1 ตำบล 1 ศิลปินร่วมสมัย หรือว่าช้างเผือก 1 จังหวัด 1 ศิลปินรุ่นเยาว์นะคะ และพัฒนาศักยภาพศิลปินรุ่นใหม่สู่มืออาชีพ เปิดหลักสูตรหายากตามความต้องการตลาด การงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ พร้อมตั้งเป้าหมายภายใน 3 ปี เป็นหน่วยงานภาครัฐดิจิทัล รวมถึงพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยสู่ระดับสากลกันด้วยนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับเรื่องของ Soft power นะใครที่มีโอกาสไปเรียนรู้ได้มีพรสวรรค์ด้านนี้เนี่ยก็ควรที่จะไปเรียนรู้นะคะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้รัฐบาลก็มีการผลักดันหลักสูตรต่างๆ ให้ได้เลือกเรียนกันด้วยนะคะ
ค่ะ